มันสิบ่มบักจกบ่นี่ว่า ว่านี่ซักกันย่างไปโอ้ยนี่นี่นี่เจ้ามาเบิ่งนี่สวนข่อยนี่
เดี๋ยวขอฝึกกันนะ
เพชรดำโกกับกลูโฟซิเนตนี่เออก็คือซักซักนี่จะย่างไปเขาเราจะวางวางกล้องแบบไหนคือรูทรูทยืนมอง
เข้ามาครับ โอ้ยจักยายยังดอก
โอ้ยจักยาอีหยังดอก
สี่หามือแล้ว
นี่ทำทานี่น้ำนี่สี่หามือแล้วยังอยู่คือเก่าอยู่ บอกให้มันสุดเสียงให้มัน
มันสิบ่มา
มาดิซักกันยางมา ยาง ซักกันยางมานี่จะว่าเบิ้งของข่อยนี่สี่มือเท่านั้นนี่ข่อยไถแล้วนี่ชุดนี่
Action
โอ้ยจักยายยังดอกนี่สี่หามือแล้วยังคือเก่าอยู่ มันสิโมมักจกอยู่บ่นี่
Action
โอ้ยจักยายยังดอกนี่สี่หามือยังอยู่คือเก่าอยู่มันสิโมมักจกอยู่บ่นี่
Speed Action
พอฉีดยาได้สี่มือนี่
มันแม่นอีหลีบ่ ใส่
ดำโกได้สี่มือไถกบไปเลยนะครับ
Cut คลิปโลคลิปโลเล่นยาวเลยครับ
ครับหลังจากฉีดยาได้สี่มือเห็นบ่ไถไถเขามาไถหน้า ไถทำมาไถกบแต่เตรียมปลูกพริกนะครับ พริกก็ซื้อมาแล้วนะครับพริกก็ซื้อมาแล้วมันสามารถ ยังไง
แล้วบ่น้อมื้อนี่
มันจัดการบ่ต้องย่านเรื่องสารเคมีตกค้าง
ซื้อได้มองไหนนี่
ตามเพจหรือว่าตามร้านค้าที่ระว่างขาย ทั่วไป
เดี๋ยวใครไปล่องซื้อมาใส่เบิ่ง
ครับผม
อัดอัดอีกอัดอัด
ยังยังครับยังยังยังไปแล้วไป
ซักเข้าอีกทีนึง
เดี๋ยวสิลิ้นแข็ง
เดี๋ยวเข้าอีกทีนึง
เอาอีกทีนึงพี่ศักดิ์
เอามันยังบอกว่าหันหยุด
มันไม่ smooth อ่ะ
มันต้องหยุดตอนไหน
มันกึกกึกกักกักว่าแต่ว่าตรงนี้ต้องไปเลย
ความหมายผมอะพี่ศักดิ์ ผมอยากให้พูดพูดแบบไม่ได้แสดงเลยเบาแบบพ่อเข้าใจนะแบบธรรมชาตินะ
แบบบอกคนนะนะแบบบอกผู้สาวนี่
เล่นมาแปดสิบแปดเรื่องเลยยังหมดนี่อยู่
ตื่นเต้นไม่ได้
คือว่าน้าศักดิ์ใช้จริงๆลองลองลง
เห็นจริงเห็นจริง
ใช้จริง แล้วก็อธิบายอธิบายจากมุมมองของน้าศักดิ์ ที่ที่รู้เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้
พร้อมไหมพี่ ไม่พร้อมเดี๋ยวจะเสิร์ฟแล้วเนี่ย
สู้ๆยังยังยังสู้ๆนะ
ย่อย
ครับครับ
น้าศักดิ์ทำได้
เขาไม่ยังไงกับพี่เลยเนี่ย
เพราะว่าบัญชีนึงเขาให้เต็มแค่สามหมื่น
พันน้ำมันช่างเทเป็นบ้า มีสาวๆมาคลอเคล้าเอาใจ ใครต่อใครก็เรียกป่าเรียกป่า ของแพงๆก็สั่งมาสั่งมาหนูหนูของป่าอยากจะกินไรก็สั่ง